หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ซีเล็ค สองพันยี่สิบหก จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ช่วงเด็กพาเที่ยว
ตอนนี้พี่พราวจะพาน้องๆมาค้นพบป่าในเมือง ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าอยู่ใกล้ตัวเราแค่นี้เองค่ะ ที่นี่ก็คือ KIDDER forest สถานที่ที่เปลี่ยนสนามเด็กเล่นให้กลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติค่ะ
ช่วงนี้นะคะพี่แพรวจะพาชาบูไปเที่ยวที่หนึ่งบอกเลยว่าชาบูต้องชอบแน่นอน เพราะว่าที่นี่นะเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก และที่สำคัญคือได้สัมผัสกับธรรมชาติด้วยนะ แต่งตัวมาพร้อมเลยแสดงว่าพร้อมมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะพร้อมมาก
งั้นเดี๋ยวพาไปด้านในกันค่ะ ที่นี่คือ KIDDER Forest นั่นเองตามมาเลยไป ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนป่ากลางกรุงเลยอุ้ยชาบู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีชื่อติดด้วย
ใช่ค่ะ ชื่ออะไรรู้ไหม
คู่พิงค์เหรอ
ครูพิงค์แปลว่าสีอะไรรู้หรือเปล่า
สีชมพู
สีชมพูชื่อเข้าตีมาก
มากป้ายข้างหน้าค่ะ เจอว่าที่นี่เขียนว่า KIDDER Forest แล้วก็ KIDDER Club ที่นี่คืออะไรคะครูพิงค์
ใช่ค่ะ ที่นี่ค่ะเป็นสถานที่จัดกิจกรรมสำหรับเด็กๆแต่เราไม่ใช่ที่จัดกิจกรรมธรรมดาเพราะว่าที่ KIDDER Forest นะคะคุณครูทุกคนเป็นนักจิตวิทยาค่ะ
โอ
ครูพิงด้วยก็ตามแม้จะดูไม่ค่อยเหมือน
้ดี
<laughs> เป็นที่เล่นสนุกของเด็กๆแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่พักใจของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยอะ
แล้วก็ใช้ธรรมชาติเป็นห้องเรียนด้วยค่ะแต่ที่นี่นะใช้เกษตรอินทรีย์หมายความว่าเดี๋ยวนี้ชาบูไปเดินเนี่ยเจอผักอะไรน่ากินเจอดอกไม้อะไรที่กินได้เด็กกินได้เลย
โอ้ พร้อมไหมชาบู
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะพร้อมแล้วหยิบตะกร้าเลยหาตะกร้าเจอหรือเปล่า
นู่นนู่นนู่นชาบู
สูงมากทำไงดี
หยิบถึงไหมหยิบถึงไหม
ทำไงดี ทำไงดีอะลองดูลองดูทำไงดี
เออเออ เก่งมาก
ด่านแรกฝึกแก้ปัญหาแล้วนะคะ
เตี้ยแต่เก่านะคะเตี้ยแต่เก่านะคะ
เอ้ย
ไม่ธรรมดา
ป้าพร้อมดูข้างในกันหรือยังอันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะชาบูก็ยังไม่เห็นนะหนึ่งสองสามไป
ว้าว
ว้าว
กว้างใหญ่ มาก
กว้างไหม
กว้างมาก
ก่อนไปเดี๋ยวหลงทางครูพิงค์บอกภารกิจก่อนภารกิจวันนี้นะคะเราจะต้องไปตามหา
อ่ะ ค่ะ
ไข่
ไข่ที่พว
ฮะ
คิดว่าไข่อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ที่แม่ไก่
แม่ไก่นั่นเองเราจะต้องเอาอาหารให้แม่ไก่เพื่อแลกไข่มากินก่อนนะ
อ่า โอเค
ส่วนภารกิจที่สองเราจะไปตามหาผักสดในสวนมาใส่ไข่พระอาทิตย์ของเรากัน
แสดงว่าวันนี้เราจะทำไข่พระอาทิตย์กันเหรอคะ
ทำไข่พระอาทิตย์ค่ะ
ชาบูรู้จักเปล่าไข่พระอาทิตย์
ทำเหมือนไข่เจียวเลยอยากให้ชาบูลองดูซิว่ามันแตกต่างจากไข่เจียวยังไงจริงๆเมนูไข่พระอาทิตย์เป็นเมนูพระราชทานด้วยนะคะ
อ่า อ่าสุดยอดเลยชาบู
เออสุดยอดจริง
แต่ว่าเราต้องไปตามหาวัตถุดิบกันก่อน
ไปตามหาไข่คนนี้ชื่อลุงอ้วนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ลุงอ้วนผู้ดูแลไก่
ที่นี่นะคะไม่มีโต๊ะเรียนไม่มีกระดานดำแต่มีต้นไม้แมลงดินและก็สายลมเป็นครูให้เราได้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำจริงและเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัวเลยค่ะ
ไก่ใช่
นี่คือเล้าไก่
แอบบอกแม่ไก่อะเวลาเราเสียงดังอะลูกเขาจะเครียดแล้วเขาจะไม่ออกไข่
อ๋อ
เวลาเราเข้าไปเก็บไข่เราก็เลยต้องย่องไปแบบ เบาๆเหมือนนินจาเลยนะชาบูรู้จักนินจาปะ ใช่ใช่ใช่ทำท่าย่องแบบนินจาให้ดูหน่อย
คุณแม่ไก่จ๋าขอไข่ด้วยนะ
ขอเก็บไข่หน่อยนะ
วันนี้ชาบูจะเอาไข่ไปทำไข่พระอาทิตย์นะ
ขอจิ้มไข่หน่อยนะคะ
เยี่ยมเลย ไปเก็บผักกันดีกว่าดูซิผักอะไรให้เราเก็บวันนี้กันบ้างนะเอ๊ะตรงนี้มันกว้างมากเลยชาบูชาบูว่ามีอันไหนที่เรากินได้บ้างเลยเนี่ยตรงเนี้ย
มีผักอะไรที่ชาบูกินได้
อะไรเหรอคะ
ครูพี่แอบบอกไปว่าตอนนี้มีใกล้ๆชาบูมาก
นี่
เป็นผักสลัด
อุ้ย
อุ้ยรู้เลยเหรอใช่แล้วค่ะนี่คือต้น watercress นะคะเป็นผักสลัด เห็นไหมมีดอกไม้สีฟ้าที่กินได้
ดอกไม้ ดอกไม้สีฟ้าอันอะไร
อัญชัน
ดอกอัญชันค่ะ
หอมไหมคะ
วันนี้ชาบูจะทำเมนูพิเศษนั่นก็คือไข่พระอาทิตย์ แต่ที่นี่ไม่ใช่ครัวธรรมดาค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่ใช้ต้องเก็บเองจากธรรมชาติเลย
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันนะขออีกทีนึง
ไข่พระอาทิตย์
ไข่พระอาทิตย์นะวิธีทำไข่พระอาทิตย์เราจะเริ่มจากการตอกไข่เลยค่ะเลือกไข่เลยค่ะคนละหนึ่งฟองได้เลย
เชฟชาบูจัดไป
ได้เลยค่ะ
ให้ชาบูโซโล่เลย
โซโล่ไป
พี่พาวรอชิมโอเคปะ
ได้เลย แล้วก็สิ่งที่ทำให้สิ่งนี้กลายเป็นไข่พระอาทิตย์ไม่ใช่ไข่เจียวนะคะก็คือข้าวนั่นเองไข่พระอาทิตย์จะต้องใส่ข้าวลงไปคนพร้อมไข่เลยค่ะ
โอเค
แบบนี้เลยชาบูพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาเยอะไหมชาบู
คนเลยคนเลยหลังจากที่เราเตรียมไข่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนการทอดแล้วอันนี้เราทอดแบบเตาถ่านด้วยนะลูก ว้าวได้ยินเสียงไหม เวลาเราทอดด้วยเตาถ่านเนี่ยมันจะได้กลิ่นถ่านหอมๆมาด้วยนะ ลองชิมกัน อืมอืม เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ
อืม
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือไอติมโบราณนะคะอันนี้เป็นกระเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ อืมเป็นไอติมที่ทำจากดอกไม้นะคะอันนี้สีแดงคือดอกกระเจี๊ยบจริงๆเรามีอีกสีหนึ่งด้วยนะสีฟ้าแต่ชาบูเอามาเขย่าอย่างนี้ลูกพิงสอนไหมเขย่าเขย่าอ่ะชาบูจับตรงไม้ไว้เขย่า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  ขอบคุณค่ะไอติมสีฟ้าเป็นไอติมอัญชันตึ้ง
รสชาติเป็นยังไงคะ
อืม หวานหอมสุดๆ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างชาบูได้ทำกิจกรรมเยอะเลยนะมาที่นี่อ่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
อืมแต่พี่พาวจะบอกว่ายังไม่หมดเท่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พาวจะปล่อยให้ชาบูฟรีสไตล์เพราะที่เนี่ยเขามีโซนให้ไปเล่นอีกเยอะเลย แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นน่ะเดี๋ยวเรามาให้ครูพิงค์ฝากหน่อยดีกว่าเผื่อใครสนใจอยากจะมาที่นี่บ้างที่นี่เปิดปิดวันไหนตั้งอยู่ตรงไหนยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะ ที่นี่คือ KIDDER Club นะคะ อยู่ในซอยกรุงเทพกรีฑาซอย แปด แยก สิบสี่ ค่ะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย แต่ต้องจองล่วงหน้านะคะ ผ่านทาง ไลน์ KIDDER Club เป็นตัว at แล้วก็คำว่า KIDDER Club ค่ะ สามารถจองเข้ามาได้เลยนะคะ หลังจากเด็กๆเขาอดทนรอคอยในการทำกิจกรรมมาอย่างยาวนาน ช่วงชั่วโมงสุดท้ายจะเป็นช่วงที่เราเรียกว่าช่วง free play นะคะ คือช่วงเล่นอิสระเลย จะไปผจญภัยที่สไลเดอร์บ้านต้นไม้ บ่อโคลนลานใส่ฝน หรือเล่นหาด sensory play ก็ได้เช่นกันนะคะ เยอะมาก
ก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาขอบคุณครูพิงค์กันก่อนดีกว่าค่ะชาบู
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ
สัปดาห์หน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปฝึกงานและไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไปเล่นต่อ ไปเล่นต่อไว้ <laughs> พอดี
ทุกเช้าของครอบครัวยุคใหม่ เริ่มต้นด้วยความอุ่นใจ แม้เช้าจะเร่งรีบ แต่แม่ก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเสมอ
พ่อมาดูลูกหน่อยสิเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ว
ได้เลยจ้า มานี่เลย
เพราะการเลี้ยงลูกคือเรื่องของทั้งครอบครัว
แม่ไปแล้วจ้า
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นวัตกรรมดีๆ ทำให้การดูแลลูกง่ายขึ้นในทุกวัน ช่วงเวลาธรรมดา กลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเสมอ เทคโนโลยีที่เชื่อมต่อทุกความห่วงใยในทุกจังหวะของวัน
พ่อหาอะไร
หาขวดนมอยู่จ้า
ขวดนมอยู่ฝั่งนึงนะพ่อ ใช่ใช่ใช่
เจอแล้ว
โอเค เก่งมาก ทั้งคู่เลย
ทำให้การดูแลลูกเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจได้มากกว่าเดิม เพราะทุกช่วงเวลาของครอบครัวมีความรักเป็นหัวใจสำคัญ ขอบคุณทุกแบรนด์คุณภาพที่ร่วมสร้างความอุ่นใจให้ครอบครัวยุคใหม่
หลังจากที่เติมพลังแล้วก็ได้เวลาปลดปล่อยพลังแล้วค่ะ ชาบูจะไปเล่นสไลเดอร์โคลนกัน เพราะว่าที่นี่เชื่อว่าการเล่นอย่างมีความสุขคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดค่ะ
หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiวี